สวัสดีครับ พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับคลิปที่เต็มไปด้วยธรรมะ อันลึกซึ้งกับเรื่อง ฟังธรรมะลึกๆ ก่อนนอน เพื่อเข้าใจชีวิตโดยไม่ต้องคิดมาก ฟังธรรมะลึกๆ ก่อนนอน ไม่ใช่เพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้นทันที แต่เพื่อให้ใจหยุดดิ้นรนกับความคาดหวัง เมื่อใจหยุดแสวงหาคำตอบตลอดเวลา ความฟุ้งซ่านก็เริ่มอ่อนแรงลงเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นความจริงของทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวทุกข์ แต่เพื่อให้รู้ว่าทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อฟังธรรมะด้วยใจที่ยอมรับ ใจจะเริ่มเห็นรากของปัญหาโดยไม่ต้องคิดซับซ้อน ในยามก่อนหลับ กายกำลังพัก ใจที่ได้ฟังธรรมะอย่างสงบ จะเริ่มเห็นการเกิดและดับของความคิด โดยไม่ต้องเข้าไปเป็นเจ้าของความคิดนั้น นี่คือการเรียนรู้ตามหลักสติปัฏฐานอย่างอ่อนโยน ธรรมะไม่ได้สอนให้เราฝืนความรู้สึก แต่สอนให้รู้เท่าทันความรู้สึก เมื่อรู้ว่าเวทนาทั้งสุขและทุกข์ไม่เที่ยง ใจจะไม่หลงใหลและไม่ต่อต้าน การคิดมากจึงค่อยๆ เบาบางลง พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าชีวิตดำเนินไปตามเหตุปัจจัย
การฟังธรรมะลึกๆ ก่อนนอน คือการฝึกใจให้ยอมรับความไม่แน่นอนของสังขาร ไม่พยายามควบคุมทุกอย่าง และไม่บังคับให้ชีวิตต้องเป็นไปตามแผน เมื่อใจไม่ฝืนธรรมชาติ ความเหนื่อยก็เริ่มลดลง เมื่อใจเห็นตามความเป็นจริงว่า รูป นาม ความคิด และอารมณ์ ล้วนเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วดับไป ใจจะค่อยๆ คลายจากความยึดเป็นเราเป็นของเรา นี่คือความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้การคิดมาก ธรรมะยามค่ำคืนไม่ต้องการการวิเคราะห์ลึกซึ้ง แต่ต้องการความตั้งใจฟังอย่างว่างเปล่า เมื่อใจไม่อัดแน่นด้วยความเห็น ปัญญาจะค่อยๆ ทำงานของมันเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เดินทางสายกลาง ไม่ปล่อยใจไหลไปตามกาม และไม่กดข่มใจด้วยความเคร่งเครียด การฟังธรรมะก่อนนอนจึงเป็นการปรับใจให้อยู่ตรงกลางอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อใจเริ่มเข้าใจว่าการไม่คิดมากไม่ได้แปลว่าไม่รับผิดชอบชีวิต แต่คือการไม่เพิ่มทุกข์ซ้อนทุกข์ ใจจะเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องพยายามมาก เมื่อใจเริ่มฟังธรรมะโดยไม่ตั้งเงื่อนไขว่าจะต้องเข้าใจ ความตึงเครียดจากการพยายามคิดก็จะค่อยๆ คลาย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ปัญญาไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการเห็นตามความเป็นจริง ในยามค่ำคืนที่โลกภายนอกเงียบลง ธรรมะจะพาใจกลับมาเห็นการทำงานของตนเอง เห็นความคิดผุดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป โดยไม่ต้องเข้าไปแทรกแซง นี่คือการเรียนรู้อนิจจังอย่างตรงไปตรงมา พระธรรมไม่ต้องการให้เราผลักไสความทุกข์ แต่ให้มองทุกข์อย่างไม่หลง เมื่อใจเห็นว่าทุกข์เป็นเพียงสภาพหนึ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัย ความกลัวทุกข์จะค่อยๆ หมดอำนาจลง การฟังธรรมะลึกๆ ก่อนนอน คือการฝึกให้ใจหยุดวิ่งตามความคิดปรุงแต่ง และเริ่มรู้จักพักอยู่กับความรู้ตัว แม้เพียงชั่วขณะ ใจที่ได้พักบ่อยๆ จะไม่เร่งเร้าตัวเองเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องขันธ์ห้า เพื่อให้เห็นว่าร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด และความรู้ตัว
เมื่อใจเริ่มคุ้นกับการฟังธรรมะในความเงียบ ความคิดที่เคยดังจะค่อยๆ เบาลง ไม่ใช่เพราะถูกบังคับให้หยุด แต่เพราะใจเริ่มเห็นว่าความคิดเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องเชื่อตามเสมอไป พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้เท่าทันจิต เพราะจิตเป็นเหตุให้เกิดทั้งสุขและทุกข์ เมื่อฟังธรรมะอย่างต่อเนื่อง ใจจะเริ่มเห็นอาการของจิตที่ไหลไปตามอารมณ์ โดยไม่ต้องตำหนิหรือแก้ไขทันที ในช่วงเวลาก่อนหลับ การรับรู้จะอ่อนลง ธรรมะที่ได้ฟังจะซึมเข้าสู่ใจได้ง่าย ไม่ผ่านการโต้แย้งของความคิด นี่คือเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นการฟังธรรมด้วยใจที่สงบ ธรรมะไม่ได้ต้องการให้เราเป็นผู้รู้มาก แต่ต้องการให้เราเป็นผู้เห็นจริง เมื่อเห็นว่าความทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ใจจะเริ่มวางความกลัวว่าทุกข์จะอยู่กับเราตลอดไป การฟังธรรมะลึกๆ คือการฝึกให้ใจยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต ไม่ใช่ด้วยความสิ้นหวัง แต่ด้วยปัญญาที่รู้ว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องอริยสัจเพื่อให้เห็นว่า ทุกข์มีเหตุ และเมื่อเหตุคลาย ทุกข์ย่อมคลายตาม การฟังธรรมะก่อนนอนจึงเป็นการค่อยๆทำให้เหตุแห่งทุกข์อ่อนกำลัง เมื่อใจไม่เร่งผล ไม่คาดหวังการเปลี่ยนแปลงทันที ปัญญาจะค่อยๆงอกงามอย่างเงียบๆ เหมือนต้นไม้ที่เติบโตในยามค่ำคืน โดยไม่ต้องมีใครเห็น ธรรมะในยามสงบจะสอนให้เราอยู่กับความจริงของวันนี้ ไม่ดึงใจกลับไปแก้ไขอดีต และไม่ผลักใจไปแบกอนาคต เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันได้ ความคิดมากจะไม่มีที่ตั้ง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นโทษของความยึด ไม่ใช่เพื่อให้เกลียดการยึด แต่เพื่อให้รู้ว่าการยึดทำให้ใจหนัก เมื่อใจเห็นโทษด้วยตนเอง การวางจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การฟังธรรมะลึกก่อนนอนไม่ต้องการความเข้าใจครบถ้วน แต่ต้องการความซื่อตรงกับสภาพใจของตนเอง เมื่อใจอ่อนและยอมรับ ธรรมะจะทำงานของมันเองโดยไม่ต้องเร่งเร้า เมื่อใจเริ่มคุ้นกับความว่างระหว่างความคิด แม้เพียงชั่วขณะ
เมื่อใจได้ฟังธรรมะซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะเริ่มคุ้นกับการไม่ต้องรีบตอบสนองต่อความคิด ความคิดยังเกิดขึ้นเหมือนเดิม แต่ใจไม่จำเป็นต้องเดินตามทุกความคิด นี่คือการฝึกจิตให้เป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้หลง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่ไม่ได้ฝึกย่อมนำทุกข์มาให้ตนเอง แต่จิตที่ได้ฟังธรรมและมีสติรู้ตัว จะค่อยๆเรียนรู้การหยุด หยุดความปรุง หยุดการต่อเติมเรื่องราวในใจ ในยามก่อนหลับ เมื่อกายเริ่มคลาย ใจที่ไม่ถูกเร่งรัดด้วยความคิดมาก จะเริ่มสัมผัสความสงบอย่างธรรมดา ไม่ตื่นเต้น ไม่ต้องรักษา เพียงรู้ว่า ความสงบก็เป็นสภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ธรรมะลึกๆ จะค่อยๆ สอนให้เห็นว่า แม้ความไม่สบายใจ ความเศร้า หรือความว่างเปล่า ก็ล้วนเป็นสภาวธรรม ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะไม่ผลักไสและไม่ยึดถือ
การฟังธรรมะก่อนนอน คือการฝึกให้ใจยอมพักจากการเป็นผู้ควบคุมชีวิต ยอมรับว่าหลายสิ่งอยู่นอกอำนาจของเรา เมื่อใจยอมรับความจริงนี้ ความตึงเครียดที่สะสมมาทั้งวันจะค่อยๆ คลาย เมื่อใจเห็นว่าความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่คำสั่งที่ต้องเชื่อฟัง ใจจะเริ่มมีอิสระจากความคิดของตนเอง และอิสรภาพนี้ไม่ได้มาจากการหนีคิด แต่มาจากการรู้ทันคิด ธรรมะในยามเงียบ จะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองของใจ จากการเอาชนะชีวิต ไปสู่การเข้าใจชีวิต จากการฝืนไปสู่การไหลไปตามเหตุปัจจัยอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณากายและใจตามความเป็นจริง เพื่อให้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราถาวร เมื่อใจเห็นความจริงนี้บ่อยๆ ความกลัวการสูญเสียจะค่อยๆ เบาบาง การฟังธรรมะลึกๆ ไม่ใช่การทำให้ชีวิตนิ่ง แต่ทำให้ใจไม่สั่นไหวตามชีวิต เมื่อใจไม่สั่น เหตุการณ์ภายนอกก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
เมื่อใจเริ่มชินกับการฟังธรรมะโดยไม่เร่งผล ใจจะค่อยๆเลิกตั้งคำถามว่า เมื่อไหร่ความทุกข์จะหายไป และเริ่มหันมาดูว่า ความทุกข์กำลังทำงานอย่างไรในใจตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้เท่าทันจิตที่ปรุงแต่ง เพราะความคิดทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดจากอวิชชาและตัณหา เมื่อฟังธรรมะด้วยใจที่ไม่ตัดสิน อวิชชาจะค่อยๆ ถูกเปิดเผยทีละเล็กทีละน้อย ในความเงียบก่อนหลับ ใจที่เคยชอบควบคุมทุกอย่าง จะเริ่มยอมให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ฝืน ไม่ดึง ไม่ผลัก และความเหนื่อยที่สะสมมาทั้งวันจะค่อยๆ คลายตัวลง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราเป็นคนไม่รู้สึก แต่สอนให้รู้สึกอย่างไม่หลง เมื่อความรู้สึกเกิดขึ้น ใจก็เพียงรู้ว่ากำลังรู้สึก โดยไม่ต้องตีความ ไม่ต้องเล่าเรื่องต่อ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องเวทนา เพื่อให้เห็นว่า สุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง เฉยๆก็ไม่เที่ยง เมื่อใจเห็นความไม่เที่ยงนี้บ่อยๆ ความอยากจะยึดความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งไว้จะค่อยๆ ลดลง การฟังธรรมะลึกๆก่อนนอน คือการให้โอกาสใจ
พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นโทษของการยึดมั่นในความเห็น เพราะแม้ความเห็นที่ถูก หากยึดไว้ด้วยอัตตา ก็ยังเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การฟังธรรมะก่อนนอนจึงเป็นการฝึกใจให้ฟังโดยไม่ต้องยืนยันตนเอง เมื่อใจเริ่มเห็นว่าไม่มีสิ่งใดต้องรีบแก้ไขในขณะนี้ ใจจะยอมอยู่กับความไม่สมบูรณ์ของชีวิตอย่างไม่ต่อต้าน และการอยู่กับความไม่สมบูรณ์นี้เองที่ทำให้ใจไม่ต้องคิดมาก ธรรมะในยามค่ำคืนจะค่อยๆ เปลี่ยนท่าทีของใจ จากการพยายามเอาตัวรอดจากชีวิต ไปสู่การอยู่กับชีวิตอย่างรู้ตัว จากการดิ้นรนไปสู่การยอมรับด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นความจริงของสังขารทั้งปวง ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อใจค่อยๆ ซึมซับความจริงนี้ ความกลัวที่จะผิดพลาด หรือกลัวว่าจะไม่เป็นอย่างที่หวัง จะค่อยๆ เบาบาง การฟังธรรมะลึกๆ ไม่ใช่การหนีจากความคิด แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไม่หลงไปกับความคิด เมื่อไม่หลง ความคิดจะเกิดก็ได้ ดับก็ได้ โดยไม่สร้างภาระให้ใจ เมื่อใจได้สัมผัสความสงบเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้เพียงช่วงสั้นๆ ก่อนหลับ ความสงบนั้นจะค่อยๆ กลายเป็นพื้นฐานของใจ และใจจะเริ่มรู้ด้วยตนเองว่า การเข้าใจชีวิตไม่จำเป็นต้องคิดมากเหมือนที่ผ่านมา
เมื่อใจค่อยๆ คุ้นกับการไม่รีบตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้น การดิ้นรนภายในจะเบาลง ไม่ใช่เพราะปัญหาหมดไป แต่เพราะใจไม่เพิ่มน้ำหนักให้ปัญหาเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า ใจที่ทุกข์มากมักไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์ แต่ทุกข์เพราะการปรุงแต่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อฟังธรรมะด้วยใจที่ยอมฟังเฉยๆ การปรุงแต่งจะค่อยๆ อ่อนแรง ในความสงบของเวลาก่อนหลับ ธรรมะจะทำให้เราเห็นความเร่งรีบของใจ ที่อยากให้ทุกอย่างจบเร็ว อยากให้ความทุกข์หายไป เมื่อเห็นความเร่งรีบนี้ชัดขึ้น ใจก็จะเริ่มช้าลงเอง ธรรมะไม่ได้บอกให้เราเลิกคิด แต่สอนให้เห็นว่าความคิดไม่ใช่ตัวเรา เมื่อความคิดเกิด ใจก็เพียงรู้ว่าความคิดเกิด เมื่อความคิดดับ ใจก็รู้ว่าความคิดดับ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาท เพื่อให้เห็นว่าทุกสิ่งเกิดจากเหตุ และเมื่อเหตุเปลี่ยนผลก็เปลี่ยน การฟังธรรมะก่อนนอนจึงเป็นการค่อยๆ เปลี่ยนเหตุในใจ จากความหลงไปสู่ความรู้ตัว เมื่อใจเริ่มเห็นความสัมพันธ์ของเหตุและผล จะเลิกโทษตัวเองอย่างรุนแรง และเลิกโทษผู้อื่นอย่างแข็งกระด้าง เพราะเห็นว่าทุกคนล้วนถูกเหตุปัจจัยพาไป
ธรรมะในยามค่ำคืน จะสอนให้เราอยู่กับความไม่แน่นอน อย่างไม่ต่อต้าน ไม่พยายามทำให้ทุกอย่างมั่นคง เมื่อใจไม่ฝืนความไม่แน่นอน ความกังวลจะค่อยๆเบาลง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักความพอดี ทั้งในการคิด การพูด และการวางใจ การฟังธรรมะลึกๆก่อนนอน จึงเป็นการปรับใจให้กลับมาพอดี ไม่ตึง ไม่หย่อน เมื่อใจไม่ตึง ร่างกายก็จะคลาย ลมหายใจก็จะค่อยๆลึกขึ้นเอง โดยไม่ต้องบังคับ และในลมหายใจที่ค่อยๆสงบลงนี้ ใจจะเริ่มพักได้จริง ธรรมะไม่ได้เร่งให้เราบรรลุอะไร แต่ค่อยๆพาให้เราเห็นว่า การต้องเป็นอะไรสักอย่างตลอดเวลา คือความเบาที่ใจตามหามานาน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นความจริงของอัตตา ว่าเป็นเพียงความสำคัญผิดชั่วคราว เมื่อฟังธรรมะด้วยใจที่อ่อน อัตตาจะไม่ถูกท้าทาย แต่จะค่อยๆคลายตัวลงเอง เมื่ออัตตาคลาย ความเปรียบเทียบจะลด ความคาดหวังจากตนเองจะเบา และใจจะเริ่มอนุญาตให้ตนเองพัก โดยไม่รู้สึกผิด การฟังธรรมะลึกๆก่อนนอน ไม่ใช่การหนีชีวิตในวันพรุ่งนี้ แต่เป็นการวางภาระของวันนี้ลงก่อน เพื่อให้ใจมีพื้นที่ว่าง พอจะเริ่มต้นใหม่อย่างไม่หนักเกินไป ในพื้นที่ว่างของใจนั้น ความคิดจะมา ก็มา จะไป ก็ไป โดยไม่ต้องมีใครถูกดึงเข้าไปแบกรับ และใจจะเริ่มเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ต้องถูกสร้าง เพียงแค่ไม่ไปรบกวนมัน
เมื่อใจเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบ จะค่อยๆเห็นว่าความเงียบไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยการรู้ตัว การรู้ตัวที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องแก้ไขอะไร
พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักดูจิตตามความเป็นจริง ไม่เลือกดูเฉพาะจิตที่ดี และไม่ผลักไสจิตที่ไม่ดี เมื่อฟังธรรมะด้วยใจที่ไม่เลือกข้าง ใจจะเริ่มเป็นกลางมากขึ้น ในความนิ่งก่อนหลับ ใจจะเห็นความเคยชินของตนเอง ที่มักเข้าไปเป็นเจ้าของอารมณ์ เป็นเจ้าของความคิด เมื่อเห็นบ่อยๆ ความเคยชินนี้จะค่อยๆอ่อนกำลัง ธรรมะไม่ได้ทำให้ความคิดหายไป แต่ทำให้ใจไม่ต้องเข้าไปอาศัยความคิดเป็นที่พึ่ง เมื่อใจไม่เกาะ ความคิดก็ทำหน้าที่ของมันเอง เกิดแล้วก็ดับไป พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งที่ควรรู้ยิ่งกว่าสิ่งใด คือการรู้ว่าขณะนี้ใจกำลังเป็นอย่างไร ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนใจ แต่เพื่อไม่หลงใจ การฟังธรรมะลึกๆก่อนนอน คือการฝึกใจให้เห็นความจริงในระดับละเอียด เห็นความกระเพื่อมเล็กๆของความอยาก ความไม่พอใจ และความกลัว ที่มักถูกมองข้ามในเวลากลางวัน เมื่อใจเริ่มเห็นสิ่งเล็กๆเหล่านี้ การปรุงแต่งใหญ่ๆจะค่อยๆลดลง เพราะต้นเหตุถูกเห็นก่อนจะเติบโต ธรรมะในยามค่ำคืน ไม่สอนให้เราชนะความอ่อนแอ แต่สอนให้เห็นว่าความอ่อนแอก็เป็นธรรมชาติของสังขาร เมื่อใจไม่ต่อต้านความอ่อนแอ ใจก็ไม่ต้องใช้พลังในการซ่อนมัน
พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักความจริงของร่างกาย ว่าร่างกายนี้ต้องพัก ต้องเสื่อม และต้องเปลี่ยนแปลง การฟังธรรมะก่อนนอนจึงเป็นการคืนร่างกายสู่การพักอย่างไม่ฝืน เมื่อกายได้พัก ใจที่ไม่ถูกเร่งรัด จะเริ่มคลายการควบคุม ไม่ต้องเฝ้าระวัง ไม่ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา ธรรมะลึกๆจะทำให้ใจเห็นว่า ความปลอดภัยที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการควบคุมทุกอย่าง แต่มาจากการยอมรับว่าไม่อาจควบคุมทุกอย่างได้ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า การยอมรับไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นปัญญาที่เห็นตามความเป็นจริง เมื่อใจยอมรับได้ การต่อสู้ภายในจะค่อยๆสงบ เมื่อการต่อสู้สงบ ใจจะเริ่มอยู่กับลมหายใจอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องบังคับ เพียงรับรู้ว่าลมหายใจยังดำเนินไป ธรรมะในช่วงเวลานี้จะค่อยๆ พาใจกลับมาอยู่กับสิ่งง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม และในความง่ายนี้เอง ใจจะเริ่มสัมผัสความเบาที่ไม่ต้องอธิบาย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักความดับ ไม่ใช่เพื่อยึดความดับ แต่เพื่อไม่หลงในความเกิด เมื่อใจไม่หลงในความเกิดของคิดและอารมณ์ ใจก็ไม่ต้องเหนื่อยกับการตามไปทุกครั้ง การฟังธรรมะลึกๆก่อนนอน จึงเป็นการฝึกใจให้ค่อยๆ คืนสู่ความธรรมดา ความธรรมดาที่ไม่ต้องเพิ่ม ไม่ต้องลด และไม่ต้องเป็นอะไรเป็นพิเศษ
ในความธรรมดานี้ ใจจะเริ่มรู้ด้วยตนเองว่า การไม่คิดมากไม่ใช่การละทิ้งชีวิต แต่คือการวางชีวิตลงชั่วคราว อย่างที่ชีวิตควรได้รับในยามพักผ่อน
เมื่อใจเริ่มคุ้นกับการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป ความพยายามที่จะจัดการชีวิตทั้งหมดจะค่อยๆ ลดลง ไม่ใช่เพราะใจยอมแพ้ แต่เพราะใจเริ่มเข้าใจข้อจำกัดของสังขาร พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า การพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่อยู่ในอำนาจ คือเหตุหนึ่งของความทุกข์ เมื่อฟังธรรมะด้วยใจที่ยอมรับความจริงนี้ ใจจะเลิกแบกภาระที่ไม่จำเป็น ในยามก่อนหลับ เมื่อการรับรู้ช้าลง ใจจะเริ่มเห็นว่า หลายความกังวลเกิดจากการคิดล่วงหน้าเกินความจำเป็น ธรรมะจะค่อยๆ ดึงใจกลับมาที่ขณะนี้ โดยไม่ต้องฝืน ธรรมะไม่ได้ทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่ทำให้ใจไม่เพิ่มปัญหาซ้อนเข้าไป เมื่อใจรู้จักหยุดเติมเรื่องราว ความทุกข์เดิมก็จะไม่ขยายตัว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อใจเห็นเช่นนี้ ความคาดหวังว่าชีวิตต้องเป็นไปตามใจเราจะค่อยๆ เบาบาง การฟังธรรมะลึกๆ ก่อนนอน คือการคืนอำนาจให้ธรรมชาติของกายและใจ กายได้พัก ใจได้วาง โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าพรุ่งนี้จะต้องดีขึ้นแค่ไหน เมื่อใจไม่เร่งวันพรุ่งนี้ คืนนี้จึงสงบได้จริง และในความสงบนี้ ใจจะเริ่มเห็นคุณค่าของการพัก โดยไม่รู้สึกผิด ธรรมะในความเงียบจะค่อยๆ ทำให้ใจเห็นว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดในคราวเดียว บางสิ่งเข้าใจได้ด้วยการคิด แต่หลายสิ่งเข้าใจได้ด้วยการวาง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละความยึดมั่น ไม่ใช่เพื่อให้ชีวิตว่างเปล่า แต่เพื่อให้ใจมีพื้นที่พอจะหายใจ เมื่อใจมีพื้นที่ ความอึดอัดจะค่อยๆ คลาย เมื่อใจไม่อัดแน่น คิดหวัดจะไม่เบียดเสียด ความรู้สึกจะไม่ถูกกดทับ และใจจะเริ่มอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างอ่อนโยนมากขึ้น การฟังธรรมะลึกๆ ก่อนนอน ไม่ใช่การแสวงหาความสงบถาวร แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไม่รบกวนความสงบที่มีอยู่แล้ว เมื่อใจหยุดรบกวน ความสงบก็ปรากฏ ไม่ใช่ในฐานะรางวัล แต่ในฐานะธรรมดาของใจที่ไม่ถูกดึงไปคิดมาก
เมื่อเราฟังธรรมะลึกๆ ก่อนนอน เพื่อพาใจกลับมาเห็นความจริงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเหตุแห่งความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ชีวิตภายนอก แต่อยู่ที่ความยึดมั่นและการปรุงแต่งของใจ
ธรรมะจะค่อยๆนำผู้ฟังให้รู้เท่าทันความคิด ความรู้สึก และความคาดหวัง โดยไม่บังคับให้ต้องสงบหรือเข้าใจทันที แต่เปิดพื้นที่ให้ใจได้พัก และยอมรับชีวิตตามเหตุปัจจัย ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้ไม่เพิ่มทุกข์ซ้อนทุกข์ เมื่อใจหยุดจักวาง ความคิดมากจะค่อยๆเบาลง และความสงบจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับฟังก่อนนอน เพื่อให้กายได้พัก และใจได้เบาลงก่อนเริ่มวันใหม่ เมื่อใจไม่อัดแน่น ความคิดจะไม่เบียดเสียด ความรู้สึกจะไม่ถูกกดทับ และใจจะเริ่มอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างอ่อนโยนมากขึ้น การฟังธรรมะลึกๆก่อนนอน ไม่ใช่การแสวงหาความสงบถาวร แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไม่รบกวนความสงบที่มีอยู่แล้ว เมื่อใจหยุดรบกวน ความสงบก็ปรากฏ ไม่ใช่ในฐานะรางวัล แต่ในฐานะธรรมดาของใจที่ไม่ถูกดึงไปคิดมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมธรรมะสอนใจ ธรรมะดีๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ถ้าหากทุกท่านชอบธรรมะเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อน สามารถรับฟังและรับชมคลิปได้ที่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับ